พามาชมที่ดินแปลงสวยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ซอยสรงประภา 26 ย่านดอนเมืองค่ะ ใครที่มองหาที่ดินในโซนนี้ ตามมาดูคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ ที่ดินของเรานะคะ เข้ามาในซอยสรงประภา ยี่สิบหก ตรงมาเรื่อยๆ จะเห็นที่ดินของเรานะคะ โดดเด่นเป็นสง่าอยู่ทางซ้ายมือค่ะ ที่ดินของเราเนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางวา แต่สามารถแบ่งซื้อครึ่งหนึ่งนะคะ จุดเด่นของที่ดินเลยคือถมแล้วค่ะ พร้อมใช้งาน และที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะจะพาไปชมค่ะว่าสุดเขตที่ดินของเรานะคะ ก็คือตรงนี้นั่นเอง อ่าเดินตรงไปตามทางนี้เลยนะคะ เดี๋ยวอุ๋ยจะพาไปชมด้านหลังนะคะว่าสุดเขตที่ดินตรงไหน ตรงนี้ค่ะก็จะสุดเขตที่ดินของเรานะ จะมีหมุดปักชัดเจนค่ะ เพียงแต่ว่าในคลิปอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ไอเดียในการใช้ที่ดิน เนื่องจากว่าแถวนี้นะคะ ใกล้สนามบินดอนเมืองนั่นเอง เราสามารถทำเป็นหอพัก หรือทำเป็นอพาร์ตเมนต์ให้พนักงานสายการบินเขาเช่าอยู่ได้ค่ะ หรือเราจะปลูกเป็นที่อยู่อาศัยของเรา สร้างเป็นโกดังเก็บสินค้า หรือจะซื้อเพื่อเก็งกำไรก็สุดยอดมากๆค่ะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพราะถนนหน้าที่ดินกว้างถึง หก เมตร ตลอดเส้นทางไม่เปลี่ยวนะคะ เพราะเป็นย่านที่อยู่อาศัย และมีปั๊มปตทอยู่ปากซอยเลยค่ะ จะเติมน้ำมัน จะเข้าเซเว่น หรือจะซื้อกาแฟ ก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ หลายคนเริ่มอยากรู้ราคากันแล้ว ที่ดินของเราขายเพียงตารางวาละ สามหมื่นห้าพัน บาท ถูกที่สุดในย่านนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจเป็นเจ้าของที่ดินแปลงสวยๆ ราคาสุดยอดและคุ้มค่าที่สุดแบบนี้ สามารถติดต่อมาที่คอนแทคที่เห็นได้เลยค่ะ